สบายดีจ้าพี่น้องทุกคนมากินข้าวเปียกนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้หามานั่งเล่นแค่นั่งอ้น
<chuckles>
ล้างมือก่อน
สวัสดีเด้อจ้า
จับขาต้อง
ข้าวเปียกนำกันเด้อ
ต้องกินต้น
อืม
โอ้น่ากินเลยนะข่อยว่าห้านเวลาลืมบอกว่าอันอันว่าชื่อห้านอันแบอันเจียวขาวอ่ะ กระแซ่ห่านเรา เชื่อ
อ้าว
ไก่หิวบ่เนาะ
คือบ่เกลือแล้ว
ตักเอาโลดหลายๆมา
คือว่าหิว
ตักให้ เออ
แมว
ป้าไอ้ขันหูก็กินนำกันก็ให้ซื้อมาสองถุงอากยาแล้วก็อิ่มมาแล้วได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่านั่นว่าซี่เด้
เฮ้อ
อืม
กินนำกันเด้อบัด
บ่หมดมันบ่หมดเสียดายของมันบ่หมดแต่เนาะลิลลี่เนาะ
อืม
ลูกชิ้นคนละลูก อืมชิ้นก็เอาโลดชิ้นนะ ข่อยบ่ปานใดข่อยนะ
มันบ่เหี่ยวบ่
นะไปบ่วงเจ้า
สด
เส้นก็บ่ปานใดเอา
เส้นก็บ่เอา
บ่ได้บ่มักหลายเส้นจ้ะ โอเคมา
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว หน้าเห็น หน้าเห็นเบิ่งกล้องให้ได้ไหม
<chuckles> ย้านว่าบ่เห็น
เนาะ เห็นบ่
อ่ากินเนื้อเลย เด้อ อืม
อืมอืม
อ่า
อืม อืมนัว
กะปิกะปิ ห้านได้เลยฮะ
เขาบอกให้เราปรุงให้
รักสะหกผู้
อืม ให้แม่จัน
ป้า ป้าไปซื้อรักสะหกตีต้นลานข่อย
ไป
สบายดีเด้อพี่น้องมามามา
รถรถก็หลายผัด
ลมเนาะ
อืม
น้ำตาก็จนไหลเลย มื้อนี้ลมแห้งแห้งแห้งตั้งแต่วานนี่ผู้ได้ลมน่ะ มันแห้งใส่กันน่ะไงคนจีนเด้
อืม
เออ นัวเนาะ
อืม
แซ่บห่านเนาะแซ่บ
เขาบอกให้เราปรุงให้ ปรุงให้เราเด้อว่ะ
โอเคโอเค อืมเอา เผ็ดดิบพี่น้อง มาละคำเลย เราปรุงแซ่บแล้วค่ะ
อืม
เผ็ดนัวสมหวานเนาะ ใส่บะพริกเด้อ หอมดวมหอมลาบ ปลาลัดนั่นเนาะ
อืม
ยำสลัดสิแซ่บ เออสิ ควรอุ่นให้กินกันไป มื้ออื่นเนาะ
อืม
อยากไปแล้วเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเองแล้วมันจังหลาย
มันแซ่บเนาะ
เฮ็ดเป็นชามหรือเนาะ
ทำยังไงก็ได้กินหลายคน
ชามใหญ่เนาะกินเอา ขับมันกัน เปิดมันเป็นกันนั้นอุ่นเข้ากัน เมื่อใดเมื่อจ้ะ
วันจันทร์เหรอ จันทร์ที่หน้า
นางมนต์นะฉันเราก็ยังอยู่นี่บ่
หือ
เมื่อแล้ว
เรามาแล้ว
เออ เมื่อทีหลังนึก
แม่น ไปลิ้นนี่ก่อน
อืม อยู่เล่นก่อน
อืม
ดนๆมาเถอะหนึ่งเนาะ
แม่น
แซ่บอยู่ได้ทานเราเนี่ยเออ พอซื้อเนาะชาวพันเนาะ อืมชิ้นมัน เป็น อืม
ไก่ขึ้นมาแล้ว นางลุงบ่อัดอะนะ
ไก่หลายดีเนาะอืมหน้าหลายนี่ไก่พวกเจ้า คักเลย
ปิ้งกินบ่
สูงบักใหญ่เนาะ
<laughs>
ต้มซั่วไปจะแซ่บ บอกคนคั่วเลยนะ เด้แม่น้อยเฮา
ยังไห้ ยังไห้อยู่
หากระลุกมาแต่นอนแม่เพิ่นเฮ็ดเล็บ
โอ้
เพิ่นก็เลยให้พี่น้องเพื่อสิแล้วเล็บเจลเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดพี่น้องเนี่ย หาก็แล้วเขาก็ได้
โอ้ คืองามแท้
งามบ่แบบนี้
เออ งามอะ เข้ากับมือเจ้าเลย
สีเดียวกับมือเนาะ
อืม
เฮ็ดดิบเด้อ กินเลย เมื่อไทยกับ อยู่ในแซลมอนเนาะเมื่อบัดนี้
แม่น
อืม อืม อ่ะ คอยเส้นคอยบ่มักนะ บ่มักหลาย สำนีพอดีเสร็จมันน่ะ เออคือกัน
เอาเส้นแบบพอดี ๆ เหรอ
อืม
บ่ต้องเอาเยอะ
อืมต้องหลาย ไปกินหมูกระทะทำไม ตะวันน้องนัด นางทองน้ำหวานแม่เฒ่า ไปกินหมูกระทะ
อืม
เปิดบ่อยากไปนำเขา
ไปแล้วบ่
ไปแต่ดนล่ะ
โอ้
ห่านห่านพอใจผม นางอ้นเฮ็ดกับสองชั่วโมงเลยเนาะอันนี้กันเนาะ
อืม
ชั่วโมงปลายอะไรเนี่ย
ตั้งแต่บ่ายสาม
อืมปลาตัวอันนี้โมเมนต์สี่โมงปลายเดี๋ยวเนาะ
ห้าโมงแล้ว
อืม
หรือหกโมงบ่จัก
ห้าห้าโมงเดี๋ยวเลยนี่
ค่ำแล้ว
เลือกเลยเนาะ ทำไว้ ลมอากาศมันหนาวพี่น้องเอ้ย อากาศมันครึ้มมันบ่ฮ้อน
จนเป็นหวัดเลย
อืมจนเป็นหวัดอืมขี่รถยักแห้งซ้ำสิปิว ซ้ำสิปิวเนาะกินเนาะ
อืม เวลารถพ่วงขี่ผ่าน ป๊าดโธ่
จิ้วจิ้วรถบ่
เกือบลงคลอง
อืม
ก็เลยบ่ใกล้
เออ
ขี่ค่อยค่อยขี่ไป
อืม เงินเดือนเขาเสาอ้นนั่นออกก่อนข่อย
แม่นบ่
เราเอกเส้นไทยเด้
ของเจ้าได้ซะ
ออกก่อนได้พี่น้องข่อยนะเอกเส้นลาว
นี่รออีกนานบ่นี่
วิชามื้อ
สามมื้อ
วันที่สิบห้าพวกมันเข้า เงินนะ เราก็ เขาล้างผักสะอาดได้เบิ่งเบิ่งหมดเอากินมา
ว่าทำนี่ล่ะ
อืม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 
เอาคำว่าไง
อืม
<laughs> ยันว่ามันคือการทำบ่ได้กิน
อืม อืมผักทำบะหมี่เนาะ กินไว้ก่อน อันยังคอยนั่นพูดวันที่เสาหาผู้ใดน่ะสาวน่ะไม่เท่าแต่เนาะกินข้าวห้องก็ไม่เท่าได้เนาะ
ผ่อนให้
อืม วันที่เสาหาเพิ่น โอ้ยนะ วันที่เสาสองไอ้เส้น ไทยมัน ไอ้เส้นลาว กัด อืมครับ อืม โอเคเดี๋ยวหั่นเลย แซ่บอยู่ อืม ปลาเตอแซ่บหลายพี่น้อง
แซ่บแฮงเบิดเลย
แซ่บแห้งพอดีแซ่บเนาะ
อืม
อืม กินคนเดียวบ่หมดครับ ไม่ได้มัน มาสดดำกัน เขาล้างผักสะอาดด้วยหั่นนะแซ่บกว่าแซ่บ หั่นแคมทางของบ่เนี่ย
แทบทางเลย
หั่นนะ เอาปิ้งหมูอยู่คิวรถเนาะเอามากินเนาะ
หมูหันกินว่ะ
อยากแห้งอยากแล้วหมูหันน่ะ หมูหันแซ่บๆเนาะหนังกรอบๆ
อืม
สมสม หน้ามันนัวเลยคิงเลย
แล้วปรุงให้พร้อม
อืมนัวนัวแซ่บอืม
เลยแซ่บ
แซ่บพี่น้องเอ้ย หมดเลยหมด
ไปเลย ไปเลยสดไปเลย
หมดเลย
บ่ได้อิ่ม
เนาะ พอดีงามสำนี่ฮะ
อ้อ
กินคนเดียวนี่บ่ได้เลย
บ่ได้
บ่หมด
บ่เบิดแท้แน่นอนต้องเหลือ
มันบ่แซ่บน้ำกินคนเดียวอันนี้เฮาหลายคนเขากินนำกันสองคน อืม ถั่วงอกก็ยังบ่ยังพี่น้อง
<laughs> สดจนหมดทุกอย่าง
สดจนหมดเลย แซ่บแซ่บ เดี๋ยวนี้เขาถึงว่ามันกินแซ่บ ข่อยเข้าห้านเพ้อนะข่อยกินบ่หมดจักเทื่อ บ่เคยหมดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
ยังเหลือคือเก่าว่ะ ถ้าเขาหั่นทะเลเบิดทุกถ้วย
โอ้นั่นบ่บ่หมดนะ
เพราะมันแซ่บ
อืม
เสียดายมันอยากกินมันเบิดซะ
นัวได้ นัวได้ใจ เสียดายมันเนาะ เงินเราซื้อเสียดายเนาะ อืม
อืม ไปก่อนเด้อบัดนี้
อืม ลาไปก็เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้า
อืม
อึ๊บ เอ้ย
ลาละจ้าพี่น้อง